แป๊บนึงนะไปเก็บของก่อน
ถ่ายดินะ
เอ้า
เอาเนี่ย
อ่ะ
ด้านหลังพี่น้องเอ๋ยสวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีมื้อนี้บ่าวบูกับบ่าวไก่มาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้พี่น้องวัดผาซ่อนแก้วพี่น้องเอ๋ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง สบายดีบ่าวไก่
สบายดีสบายดีสบายดี FC บาบูเด้อตอนนี้เบาไก่ก็มีโอกาสได้มาที่วัดผาซ่อนแก้ววัดที่ขึ้นชื่อลือหน้าในการ สวยสดงดงาม เป็นบุญของบ่ไก่ดีบ่โบยที่ได้มาเห็น้มาชมได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ
ว้าวพี่น้องเอ้ย ผู้คนหลากหลายพี่น้องคนหลายหลายพี่น้อง รู้สึกว่า
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ส่วนตัวเราเองก็เคยมานะพี่น้องนะเคยมาแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าพาบ่าวไก่มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะมาสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่ง นะฮะ นี่คือเส้นทางที่จะย่างเข้าไปตรงวัดผาซ่อนแก้วเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังก็จะเป็นเส้นทางของสถานที่จอดรถนั่นเอง นี่เลยนี่เลย ว้าวว้าว
ซื้อไว้แล้ว
วิวฝั่งนี้มุมนี้เบาไกล
พี่น้องเอ้ยฟังดูรูปนี้บ่โบ
ว้าวสุดยอดขนาดไหน
สุดยอดอลังการนี่บอกเลยบอกเลยว่า
โอ้โหโห
สวยสดงดงามไปที่พี่น้องเอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการ
สัมผัสแรกที่ก้าวขายางเข้ามาพี่น้องเอ๋ยบอกเลยว่าผู้คนแน่นเอียดเลยค่ะ
แน่นว้า
รถที่จะมาพี่น้องบอกเลยว่าเขาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ด้านหลังเต็มนะ
รถหลายพี่น้องเอ้ยเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยผู้คนก็หลากหลายเนาะเขามา ด้วยแรงศรัทธาเนาะเขามาด้วยแรงศรัทธาดูดิ
เป็นยังไงบ่าวไก่เป็นยังไง
บอกเลยว่าตื่นเต้นในหลายพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาเยือนที่ได้มาเห็นที่ได้มาพ้อพี่น้องเอ้ยขนลุกไปทั้งตัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าบ่ฝันว่าสิมีวัดแห่งนี้อยู่ประเทศไทยบ่ไกลเคยเห็นแต่อยู่ในทีวีเนาะเคยเห็นแต่ในทีวีแล้วบ่เคยเห็นบ่ได้มาเห็นด้วยตัวเองจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เอาจังสี่บ่าวไก่เอาจังสี่บ่าวไก่เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปด้านในเนาะสองคนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปสัมผัสกับบรรยากาศด้านในแล้วจึงกลับไปเด็กงานต่อเดี๋ยวสิลาสิสวยเด้อบ่าวไก่เอาเดินทางไปต่อกันเลยกันแล้วกันฝั่งนี้เป็นทางที่จะเข้าไป
แม่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลาสิสวยได้ ไปไป
ส่วนฝั่งนี้เป็นทางที่เข้ามาพี่น้องเอ๋ยไปบ่าวไก่เฮาไปด้านในกันก่อนไปบ่ถึงแล้วพี่น้องว่าจะไปจังไดก็ถือว่าจะถอดรองเท้าตรงนี้
ไปไปไป นำ
นะ
ตามเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
สถาปัตยกรรมอาจจะเบิ่งสำหรับ แปลกหูแปลกตาอะไรครับสวยงามบอกกันเลยว่า
แม่น
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้า
ทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ
นะฮะ เราเข้าได้ไหมเนาะเราเข้าฝั่งนี้
ใส่แมสได้บ่
มา ครับ ทางนี้คือทางเข้าก็จะมีให้บริการนะฮะสำหรับผู้พิการ
พี่น้องเอ้ย
นี่เลยทางผู้ชม ครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อน
ต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
ถ้าเราไม่ถอดเราก็ เก็บไปอย่างดี อ้าวใส่ถุงเท้าได้นะบอกไง
ได้ไหมบ่
ถุงเท้าใส่ได้แต่รองเท้าห้ามใส่ ว้าว นี่คือสัมผัสแรก เบาไก่เอ๋ยเบาไก่เอ๋ย
ว้าวพี่น้องยิ้มหน้าบ้านนี่มาไกล
เป็นยังไง
แบบว้าว
ว้า ว
โอ้โห สุดยิ่งใหญ่อลังการนี่เนาะบ่าวโบเนาะ โอ
เป็นยังไง้
สุดยอดนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อถ้าเพิ่นสร้างได้จะได้ครับอยู่บนภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ บนภูเขาอันสูงใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง แก้วไปยังไงบ่โบนี่ โอ้สุดสวยสุดงดงามเนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ย ผ้าก็หลายๆชั้นหลายๆชั้นๆเป็นชั้นๆๆๆๆพี่น้องผ้าเนาะ เจ้า ดีใจหลาย
เอาล่ะพี่น้องก่อนจะเข้าไปด้านในเนาะพี่น้องเนาะบาบุกะที่ว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศด้านนอกก่อนกันแล้วกันพี่น้อง รอบๆข้างพี่น้องจะเป็นเนาะพี่น้องเนาะสถานที่มากราบไหว้พระซะส่วนหลายพี่น้องเอ๋ย นี่เป็นทางเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อมรอบโดยภูเขาเนี่ยนี่ก็คือภาพนักท่องเที่ยวจะมาเซลฟี่เนาะพี่น้องตรงนี้ บาบูเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศด้านข้างให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน นี่คือภาพธรรมชาติด้านนอกเดี๋ยวเราไปด้านในกันพี่น้อง ว้าวก็จะเป็นภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ฝั่งนั้นจะเป็นเส้นทางหมายเลข12พี่น้อง จะเห็นเมฆนะฮะเมฆหมอกบนภูเขา ว้าว อันนี้คือด้าน พระพุทธรูปซ้อนๆกันนะฮะวัดผาซ่อนแก้วนี่คือที่มาเลยว่าพี่น้องบ่แน่ใจเด้ออ้าวบ่าวไก่มายืนอย่างเนาะตรงนี้เนาะบ่าวไก่เนาะ บ่าวไก่บ่าวไก่จะมายืนอย่างตรงนี้
อัศจรรย์จ้าอัศจรรย์ใจเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยลิ้นปั้นกัน
โอ้ยดีใจหลายภูมิใจหลายที่ได้มาเห็นที่ได้มาพ้อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของชีวิตบ่คิดว่าชาตินี้สิได้มาเห็นสิ่งแบบนี้หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณบาโบหลายๆที่พามาพาบ่ไกลมามื้อนี้บ่ไกลบ่ได้มาหลินมาเที่ยวเนาะมาเฮ็ดงานกับบ่าวโบแล้วก็เป็นทางผ่านที่เฮามาพอดีก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องให้ FC ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำบ่าวโบที่เฮาสองคนได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาผ่านมาสองคนก็อยากให้ FC ทุกคนได้เห็นนำกัน ไปเบิ่งทางนั้นบ่ปูไป ว้าวพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาป่าไม้ได้บ่ไกล
โอ้สุดยอดนี่บ่บูเอ้ย
สุดยอดบ่
สวยงามดีพี่น้องเอ้ย
สิ่งที่บ่เคยคิดและสิ่งที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะพาสิได้มาก็ได้มา
สิ่งบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ยสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นที่บ่เคยได้มาเยือนก็ได้มาพี่น้องเอ้ยเป็นบุญของบ่ไกลดีพี่น้องเอ้ย
อะไรเนี่ยคือจุดที่เราอยากไปเบิ่งเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปด้านบนกันกันแล้วกัน
ไปไปไป
ไป
ไป
นี่ลืมอยู่ข้างใน จะไปหาตรงโน้นก็ไม่เจอสิ
ไปด้านล่างก่อนกันแล้วกันพี่น้องจะขึ้นด้านบน
แม่นๆลองไปเบิ่งอยู่ในด่านด่างอยู่
ว้าว
ซื้อที่ดินสร้างโบสถ์ โฉนดสร้างวัด ที่ดินตารางวาละ1 บาท
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยด้านในที่ว่าสวยงามขนาดเลย
โฉนดบุญนะโฉนดบุญนะครับพี่น้องร่วมบุญกันได้นะ
ว้าว
สุขโมทนาคุณสิริยากรเกษมสุข
นี่คือภาพบรรยากาศด้านในพี่น้อง
ประการเลย ประการนะเกษมสุขประการและครอบครัว
ว้าว
ทำบุญที่ดินทำบุญสร้างอุโบสถ200 บาทเจ้าค่ะ
เดี๋ยวบาโบจะขึ้นไปด้านบนเนาะพี่น้องเนาะไปด้านบนว่าจะมีความสวยงามแตกต่างกับด้านล่างแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
สุขโมทนา และก็ทำบุญ ที่ดินถวายวัด1 ไร่เป็นจำนวนเงิน 400บาทนะสาธุขอโมทนา
นี่คือภาพบรรยากาศด้านในที่ประชาชนจะมาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อช่วงปีใหม่เนาะบ่แน่ใจ
บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ นั้นสีจะเอาไปไว้ เอาไปเป็นที่ระลึกไหม
เดี๋ยวเราไปด้านบนกันแล้วกันพี่น้อง
สาธุนะ สุขโมทนาคุณประนอมเผ่าทหารนะทำบุญที่ดิน200
เริ่มแรกที่ย่างขึ้นมาด้านบนพี่น้องเอ๋ย
ตารางวา200 บาทเจ้าค่ะสาธุ
ว้าว
สุขโมทนานาย
เดี๋ยวบาโบจะเวียนไปทางด้านขวาด้วยพี่น้องเนอะ
สอนาง
นี่คือภาพบรรยากาศด้านบน ชั้นที่2นะพี่น้องไปชั้นที่2ก่อนกันแล้วกัน
ทำบุญสร้างอุโบสถ
ชั้นที่ 2ก็จะเป็น
100 บาทเจ้าค่ะสาธุ
วิหารเนาะพี่น้องเนาะวิหารที่ ปูด้วยพื้นไม้พี่น้องไม้สักทองพี่น้อง ว้าว จากพื้นไม้ก็จะสังเกตเห็นด้านใน ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะฮะ ปางทรงนอนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ว้าว อันนี้คือภาพบรรยากาศด้านในพี่น้องเอ๋ย ด้านในชั้นที่2พี่น้องก็ถือว่างามอีหลีเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันแล้วกันพี่น้องชั้นบนชั้นสูงสุดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆว้าว
วันนี้ท่านมาร่วมบุญบริจาค
ครับ อ้าวเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนพี่น้องเอ้ย ว้าว อันนี้ด้านบนนะพี่น้องนะ ขออนุญาตเข้าไปด้านใน โอ้ โหพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ องค์พระพุทธรูปนะครับที่อยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมครับ ใต้องค์พระพุทธรูปทรงครอบไว้อีกด้านท่านผู้ชมครับ โอ้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือความงามพี่น้องเอ๋ย โอ้อัศจรรย์ใจนักพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มา ว้าว อันนี้ก็จะเป็นองค์ฐานเสานะพี่น้องนะ องค์ฐานเสาอยู่ใน องค์ จะเรียกว่าโบสถ์กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สวยงามพี่น้องเอ้ยสวยงามหลาย นะฮะ อันนี้ภาพบรรยากาศด้านข้าง ว้าวบ่าวไก่เป็นยังไงบ่าวไก่
สวัสดีนะพี่บอโบโอ้
เป็นยังไงเป็นยังไง
บอกเลยตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลายบอโบโอ้ยก็
หลายอีดีบ่เดี๋ยวนี้
หลายคักหลายแน่ครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาเห็น เนาะเนาะ เฮาอยู่ไกลเนาะเฮาอยู่ไกล จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้ามาพี่จักสิว่าจัก100 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คนกำลังไหลเข้ามาที่บ่โอ้ย
นี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงๆนะพี่น้องเด้อนี่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งบ้าโบจะมาไปตรงนั้นนะพี่น้องนะเพราะว่าก็ถือว่าได้เวลาจะกลับแล้วพี่น้องก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศพาเบาไก่มาสัมผัสเพียงเท่านี้พี่น้องเอาเบาไก่เอ๋ยก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปบาโบกับเบาไก่นะพี่น้องนะสวัสดีครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้วสวัสดีครับสบายดี
ครอบครัวยอดทองดี ทำบุญที่ดินถวายวัด1 ไร่เป็นจำนวนเงิน400 บาทเจ้าค่ะ โมทนาครอบครัวยอดทองดีทำบุญที่ดิน1 ไร่เป็นจำนวนเงิน400 บาทเจ้าค่ะสาธุบุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุขอโมทนาครอบครัวยอดทองดีทำบุญสร้างอุโบสถ200 บาทเจ้าค่ะสาธุ ครอบครัว ตระกูลยอดทองดีนะ พี่น้องมาร่วมบุญได้นะ เนี่ยมีดวงแก้วสารพัดนึกหัวใจวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วดวงเล็กก็มีดวงใหญ่ก็มีไปถวายพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หนึ่งคืน
ไอ้เฮ้ย ตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ครั้งแรกของชีวิตที่ได้ว่าตื่นเต้นสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ซื้อที่ดินอีกนะซื้อที่ดินอีก
โอ
ว้าว
1 สร้างโบสถ์อีก200
โอ้งามหลายนะบ่าวไก่เนาะ
งามหลายงามหลาย
แล้วก็ทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าวาดอีก 400ตระกูลยอด
ไปไป
ทองดี นะ ก็ขอประกาศโมทนา
คุ้มเลยคุ้มกับชีวิตที่ได้มาเห็นคุ้มค่า
สาธุ
คุ้มค่าหลายพี่น้องเอ้ย
รับมาเพื่อนนะ คุณหลวงม
ก่อนสิไปเขาต้องขอเรื่องเขากันนะพี่น้อง
สโส สำรีทำบุญสร้างโบสถ์100 บาทเจ้าค่ะสาธุ รับมาเพื่อนนะ นี้เจตนาอนุโมทนาไว้ได้นะครับ สาธุขอโมทนาคุณรัฐจักร
มานี่โบทมาเอาตรงนี้ลูกตรงนี้
สังคูเหลือโมทนา
บอกเลยว่ามานี่บ่มีการใส่ใจเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่กา มีบอก ฟรีเด้อพี่น้องฟรีฟรี
100 บาทเจ้าค่ะสาธุ
สุดยอดนี่บ่เว้ย สุดยอดหลายสุดยอดหลายโอ้ย
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กัน <laughs> พอแล้วอิ่มแล้วพี่น้องกันคือกำไรของชีวิตแหละคือกำไรของการเดินทางบ่าวโบและบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ
กลับเลยเด้อไปกลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นพี่น้อง กะ ความมืออิดเมื่อยกะหายไปเลยแล้วบ่โบ
หายไปเลยเรา
หายไปเลยเฮาไป
มาเห็นสิ่งที่เราอยากเห็น
สิ่งที่เห็นเฮาอยากเห็นสิ่งที่เฮาใฝ่ฝันว่าแล้วครั้งหนึ่งของชีวิตเฮาต้องมาให้ได้โอ้ย
หลายคนก็คือสิอยากมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายๆคนคือสิอยากมาเห็นเท่ากับมีโอกาสแต่มาเห็นถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นบุญ
แม่นครับ แม่นแล้ว แล้วก็เฮากลับมาเห็นเฮาก็สิบ่เห็นผู้เดียวเด้เฮาก็สิถ่ายทอดจาก
ให้พี่น้องได้เห็นนำ
พี่น้องเห็นนำผ่าน
รถมาแล้วไปเมื่อ
อุ้ย <laughs> แล้ว ผ่านจอแก้วของเฮาเนาะพี่น้องเนาะผ่านเฮาสองคนไปพี่น้องเอ้ย วู้ ว้าวนักท่องเที่ยวก็หลายๆเด้อพี่น้องเนาะ